สวัสดีค่ะ จะถามเรื่องขาดทุนสะสม ห้า ปีค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
ปี ห้าสี่ บริษัทได้รับการส่งเสริมการลงทุน ได้รับยกเว้นภาษีเงินได้ แปด ปี นับแต่วันเริ่มมีรายได้
ครับ
ปี ห้าสี่ บริษัทยังไม่ได้มีรายได้ บริษัทเริ่มมีรายได้ตั้งแต่ปี ห้าห้า ถ้านับระยะเวลายกเว้นภาษีเงินได้ แปด ปี ก็สิ้นสุดเมื่อปี หกสอง ค่ะ
บริษัทมีรอบระยะเวลาบัญชียังไงครับ
บริษัทมีรอบระยะเวลาบัญชีมกราถึงธันวาค่ะ มีแต่ปี ห้าสี่ ที่เป็นปีแรก มีรอบระยะเวลาบัญชีไม่ครบ สิบสอง เดือน
ครับ
ช่วงปีแรกๆ ตั้งแต่ปี ห้าสี่ ถึงปี ห้าเจ็ด บริษัทมีแต่ผลขาดทุน บริษัทเริ่มมีกำไรตั้งแต่ปี ห้าเก้า และบริษัทใช้สิทธิยกเว้นภาษีจนถึงปี หกสอง บริษัทจึงไม่ได้นำผลขาดทุนปี ห้าสี่ ถึง ห้าเจ็ด มาใช้เลย บริษัทจะถามว่ากำไรปี หกสาม บริษัทจะเอาผลขาดทุนปี ห้าสี่ ถึงปี ห้าเจ็ด มาใช้ได้ไหมคะ
กรณีบริษัทได้รับการส่งเสริมการลงทุน บริษัทสามารถนำผลขาดทุนช่วงปี ห้าสี่ ถึง ห้าเจ็ด มาใช้หักกำไรรอบระยะเวลาบัญชีปี หกสาม ได้ครับ แต่ไม่เกินรอบระยะเวลาบัญชีปี หกเจ็ด นะครับ
ยังไงคะ
คือบริษัทสามารถเลือกผลขาดทุนปี ห้าสี่ ถึง ห้าเจ็ด ที่เกิดขึ้นไปหักจากกำไรสุทธิของปีใดปีหนึ่ง หรือหลายปีก็ได้ สมมุติปี ห้าสี่ บริษัทมีผลขาดทุน สามสิบ ล้านบาท ปี ห้าห้า ขาดทุน ยี่สิบ ล้าน ปี ห้าหก ขาดทุน สิบ ล้าน ปี ห้าเจ็ด ขาดทุน เจ็ด ล้าน และสมมุติว่าตั้งแต่ปี หกสาม บริษัทมีกำไร ยี่สิบ ล้านบาท ปี หกสี่ กำไร สามสิบห้า ล้านบาท ปี หกห้า กำไร ห้าสิบ ล้านบาท บริษัทก็เอาผลขาดทุนสะสมของปี ห้าสี่ จำนวน สามสิบ ล้าน มาหักกำไร ยี่สิบ ล้านปี หกสาม เท่ากับว่าปี หกสาม บริษัทไม่ต้องเสียภาษี และปี ห้าสี่ บริษัทยังมีผลขาดทุนเหลืออยู่ สิบ ล้านบาท ต่อมาปี หกสี่ บริษัทมีกำไร สามสิบห้า ล้านบาท บริษัทก็เอาผลขาดทุนเหลืออยู่ปี ห้าสี่ สิบ ล้านบาทมาหักออก ปี ห้าห้า บริษัทมีผลขาดทุน ยี่สิบ ล้านบาท ปี ห้าหก บริษัทมีผลขาดทุน สิบ ล้านบาท เท่ากับว่าปี หกสี่ บริษัทก็ยังไม่ต้องเสียภาษี สมมุติว่าปี หกห้า บริษัทมีผลกำไร ห้าสิบ ล้านบาท บริษัทก็เอาผลขาดทุนที่เหลืออยู่ ปี ห้าหก ห้า ล้านบาทมาหักออก และสมมุติว่าปี ห้าเจ็ด บริษัทมีผลขาดทุน เจ็ด ล้านบาท ฉะนั้นปี หกห้า บริษัทมีผลกำไรที่ต้องเสียภาษี สามสิบแปด ล้านบาท ประมาณนี้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ